สวัสดีครับณัฐชนนทำเลดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูที่ดูทางนะครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กันที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เส้นไปสวนผึ้ง 3206 วิ่งจากจอมบึงเข้าสู่ชัดป่าหวายนะครับ ไปทางด้านนี้เลย ฝั่งตรงข้ามนะครับ ขวามือนะตอนนี้อันนี้คือโรงงานเจเล่เป็นโรงงานขนมนะครับผมก็จะมีผู้คนเยอะแยะมากมายเลย แถวนี้มีชุมชนต่างๆ มากมายเลยครับผม แล้วก็ทางด้านฝั่งตรงข้าม ก็จะมีร้านค้าอยู่เห็นใช่ไหมครับอันนั้นคือร้านค้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ยังไม่พอนะครับก่อนถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะมีร้านค้าอีกเช่นกันนะครับ มีร้านขายข้าวด้วยนะครับ นี่เลยใครที่สนใจขายที่ดินติดถนน 3206 จอมบึงป่าหวายนะครับโทรติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็นถนน2เลนเป็นทางหลวงแผ่นดิน แต่เขาวางแผนเอาไว้ระยะยาวแล้วว่าถนนเส้นนี้นะครับมีรัศมีครับอยู่ราวๆประมาณ 40 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นครับมีโอกาสที่ถนนเนี่ยจะขยายเป็น 4 เลนได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนเนี้ยเขากำลังขยายมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เหลือตรงช่วงนี้แหละครับที่กำลังอยู่ในแผนพัฒนาขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยขับรถไปเรื่อยๆเส้นเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าเป็นถนน 4 เลนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูครับเรื่องของความคุ้มค่าต่างๆนะครับทำเลที่ตั้งตรงนี้นะครับใครอยากรู้เนี่ย search โรงงานเจเล่ในเขตของอำเภอจอมบึงได้เลยนะครับ เราอยู่เยื้องกันเลยนะครับ แล้วแปลงเนี่ยครับเส้นถนนลาดยางเส้นเนี่ยยังสามารถขับเข้าไปข้างในหมู่บ้านรางบัวได้ด้วยนะครับ ชาวบ้านข้างในเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายดูหลักฐานครับเสาไฟฟ้า3เฟสเข้าไปข้างใน แล้วก็มีต้นไฟฟ้าสว่างสองทางด้วยนะครับผมนั่นคือชุมชนใหญ่เลยนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูในเรื่องของน้ำประปาเสริมด้วยครับผมหน้าแปลงที่ดินตอนนี้ครับเขาก็มีการติดตั้งนะครับระบบฝาเนี่ยมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือน้ำประปาภูมิภาคนะครับเผื่อใครคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดอยู่รางบัวเนี่ยจะขาดแคลนเรื่องของน้ำไหมน้ำประปาที่นี่ไม่มีขาดเพราะว่าเราใช้น้ำประปาของภูมิภาคนะครับส่วนในเรื่องของแปลงของเรานะครับ ในโครงการนี้ครับมีเพียงแค่ไม่กี่แปลงเท่านั้นนะครับที่เราทำแบ่งขายออกมา แต่ว่าแปลงที่ติดถนนด้านหน้าเนี่ยจะมีอยู่ 3 แปลงนะครับ สังเกตนะครับ แปลงนี้นะครับ 1 2 3 นะครับผมแล้วในแต่ละแปลงเนี่ยเราก็จะทำทางเข้านะครับ เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเส้นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ กับแปลงที่ดินของเราไว้ให้ข้างล่างเนี่ยเขาจะมีท่อลอดระบายน้ำข้างใต้นะครับ เวลาที่ฝนตกมาเนี่ยน้ำก็จะลอดออกไปนะครับ ก็จะสังเกตไว้ว่าได้เลยนะครับว่าระหว่างถนนทางหลวงแผ่นดินกับแปลงที่ดินของเราเนี่ยตอนเนี้ยเหลือรัศมีประมาณราวๆสัก 20 เมตรนะครับผมเราสามารถที่จะขยายมาได้อีกในอนาคตเลยนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าหน้าแปลงนะครับ เป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมไฟฟ้าของเราเนี่ยเข้าไปในแปลงที่ดินของเรา ถ้าเกิดว่าเราจะปลูกสร้างบ้านนะครับผม ในแปลงเนี่ยมีการปรับถมให้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาจะทำไร่ทำสวนทำนากันนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้แปลงที่ดินแปลงหนึ่งเป็นทำเลดีๆทำเลค้าขายนะครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าถนนกำลังจะขยายตัวด้วยนะครับ แล้วก็อยู่เส้นทางไปแหล่งท่องเที่ยวที่สวนผึ้งได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปถึงตรงแยกชัดป่าหวายหรือว่าโรงพยาบาลสวนผึ้งเนี่ยใช้ระยะเวลาการเดินทางเนี่ยก็เพียงแค่ 14 นาทีเท่านั้นหรือว่า 14 กิโลเมตร แปลงนี้จะเลยมาจากตลาดจอมบึงนะครับอยู่ราวประมาณ 6 กิโลครึ่ง ส่วนคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพต้องบอกว่าไกลมากครับประมาณราวๆสัก 135 กิโลนะครับก็มาถึงแล้วนะครับจากขนส่งสายใต้นะ สังเกต ตรงด้านนี้เห็นไหมครับ อันเนี้ยจะมีร้านค้านะครับขายของชำแล้วก็มีขายอาหารด้วยนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการปรับปรุงพัฒนาเรื่องของอาหารอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจแปลงที่ดินที่มีทำเลอยู่ในชุมชนแบบนี้นะครับ มีร้านค้าร้านขายนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยมาเดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ยังได้เห็นวิวเขาอยู่นะ แปลงด้านหน้าที่ติดถนนนะครับ จะมีทั้งหมดเนี่ย3แปลงนะครับ ตอนนี้แปลงที่เป็นแปลงหัวมุมเนี่ยได้ปิดการขายไปแล้ว ก็จะเหลืออีก 2 แปลงทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ โดย 2 แปลงเนี่ยจะเป็นแปลงละ 2 ไร่นะครับ ส่วนในเรื่องของหน้ากว้างหน้ายาวนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นตามรูปผังเอาไว้ให้เลยนะครับ แปลง 2 ไร่เนี่ยราคาขายนะครับไร่ละ1,300,000 บาทนะครับ 2 ไร่เนื้อที่ขายเหมารวมกันเนี่ยก็จะเป็น2 ล้าน6นะครับ ซึ่งอันนี้รวมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยฟรีโอนครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ เป็นทำเลค้าขายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบที่ดินแปลงติดถนนนะครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมก็ซื้อเอาไว้ในอนาคตเผื่อถนนขยายเข้ามาอีกนะครับ และแถมยังรองรับกับชาวบ้านที่อยู่ถนนเส้นด้านในกันนะครับ ก็จะขับรถออกมาตามด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากได้แบบราคาเบาๆ อยู่ใกล้เส้นถนนหลักแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันด้านหลังนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ในโซนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแปลงที่ดินที่แบ่งเอาไว้เป็นแปลงละ 1 ไร่นะครับ โดยที่ 1 ไร่เนี่ยแต่ละแปลงนะครับจะมีหน้ากว้างอยู่ราวประมาณ 28 เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกเข้าไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยก็อยู่ที่ 56 เมตร แต่ละแปลงแต่ละแปลงผมให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ที่หน้าแปลงที่ดินมีทั้งไฟฟ้า มีทั้งน้ำประปาภูมิภาค มีแนวเขตล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ใครที่สนใจซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะนัดวันโอนกันได้นะครับ ราคาขายของแปลง1ไร่เนี่ยจะอยู่ที่ 840,000 บาทเท่านั้นครับ และสำหรับที่ดินที่อยู่โซนด้านในนะครับ จะเป็นโซนละ 1 ไร่นะครับ แล้วก็จะเป็นถนนข้างในหมู่บ้านด้วยนะครับ ถนนลาดยางหมดเลย เห็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามแบบนี้เลยนะครับ แปลงที่ดินของเราอยู่ขวามือของผมนะ แล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้านะครับ หน้าแปลงก็มีให้ทุกแปลง น้ำประปาก็เช่นกันครับ ข้างในนี้ก็เป็นน้ำประปาภูมิภาคนะครับผม แล้วก็ในโซนแปลง1ไร่เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นว่า แปลงที่ดินของเราเนี่ยเสมอกับถนนลาดยางเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของแนวรั้วแนวขอบเขตต่างๆอย่างเงี้ยครับมีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเช่นกันนะครับก็ข้างในจะเข้ามาจากเส้นถนนหลัก 3206 หรือว่าเส้นสวนผึ้งนะครับก็เพียงแค่100 เมตรเท่านั้นนะครับจะสังเกตเห็นโรงงานเจเล่อยู่ด้านหน้านะครับผมอันนั้นเป็นโรงงานขนมนะครับผมแถวเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นชุมชนใหญ่ในอนาคตได้เพราะว่าร้านค้าฝั่งตรงข้ามมีแล้วก็ด้านข้างแปลงด้านหลังทางด้านนู้นก็มีร้านค้าเขาจะเปิดเป็นร้านอาหารด้วยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ปรับปรุงพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับบรรยากาศภายในเนี่ยต้องบอกว่าดูแบบลมพัดเย็นสบายดีมากๆเลยเพราะว่าพื้นที่บริเวณแถวเนี้ยจะเป็นลักษณะของพื้นที่โล่งนะครับผมก็จะมีทำไร่ทำสวนทำนานะครับทางด้านนู้นก็จะเห็นวิวเขา ผมเปิดระดับสายตาก่อนถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ที่ดินเนี่ยอันนี้คือระดับสายตาปกตินะครับเมื่อกี้ผมเปิดเลนส์วายเพื่อป้องกันกล้องสั่นนะครับผมเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังคาเรือนเข้าไปข้างในก็จะเป็นชุมชนของชาวรางบัวอีกทีหนึ่งนะครับตรงถนนเนี่ยจะมีไฟถนนไฟสองทางอยู่นะครับเพื่อนบ้านบ้านนี้สีสันแบบสดใสน่ารักเชียวฝั่งตรงข้ามนะครับก็มีทางเพื่อนบ้านมีทางพื้นที่โล่งๆนะครับเข้ามาจากเส้นถนนหลักก็ถือว่าไกลมากๆนะครับเอาเป็นว่าแปลงนี้ครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับในพื้นที่1ไร่นะครับราคาขายเนี่ย840,000 บาทเท่านั้นฟรีเรื่องของค่าโอนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับส่วนในเรื่องของส่วนลดต่างๆอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมเข้ามาดูกันได้นะครับว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนชอบแปลงไหนนะครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษพิเศษให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมณัฐชนนทำเลดีขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย